อุ้ยคุณน้องขาโกมุนยองก็มาไปแล้ววันนี้นัมจูรีเจ้าค่ะ พี่อ้อมโรงงานผิวเอาไว้แล้วนะจ๊ะ งานผิวของหญิงพี่วันนี้ นี่เลย คุณพี่ใช้แค่ CC จาก It Cosmetic นะคะ ตัวเดียวเลยคอนซีลเลอร์ก็ไม่ลงนะจ๊ะที่ยังไม่ได้เซ็ตแป้งนะคะ ลงรองพื้นเอาไว้ก่อน มาดูงานคิ้วของนาง งานคิ้วของนัมจูรีต้องบอกเลยว่า ธรรมะเหมือนเดิมค่ะลูกขา ไม่ใช่ธรรมะธรรมโมธรรมชาติเด้ออะใครมีคิ้วธรรมชาติแบบไหนก็ปอดไปโลดแต่คิ้วนางไม่ยาว และคิ้วสีค่อนข้างแบบว่าอมเทาอะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบสีอมแดงๆนะจ๊ะ ลงเลยค่ะลูก อุ้ยฉันขอเล่าอันนี้ที่เขียนคิ้วจากอีกลิปนะคะ แบรนด์เขาไม่ได้ออกแบบมาอย่างนี้ คือฉันเห็นในคอนวีแล้วฉันก็สั่งซื้อมา 60 บาทเฮ้ยถูก 60 บาท ไม่อ่านไง อีเรื่องของเรื่องคือไม่อ่านไม่ดูให้ดี เป็น refill แก <laughs> ก็เลยได้สั้นกุดแค่นี้ ไม่เป็นไร หมุนเข้าหมุนออกได้ใช้ได้ เป็นพอ refill ก็ใช้ได้จ้ะ ไม่ต้องมีตัวจริงก็ใช้ได้ สุดยอดปะล่ะหญิงพี่ มัวแต่เมาส์คิวไม่ถึงไหนสักที เรามาดูสีตานัมจูรีกัน นัมจูรีมี liner นะ liner สีดำ ลากหางตกๆหน่อย ดูรูปต้นแบบ ให้โยใส่สีม่วงเหมือนกัน ใครยังไม่ดูไปดูเนอะเรื่องนี้ It's okay to be not okay อะ เลิศอยู่ เขาจะเน้นความ puppy eye อะลากหางตกๆนิดนึง แต่สีตาแทบไม่มีเลย สี contour ของคีโคนะคะ ใครมี contour เบอร์ไหนใช้ bronzer ของตัวเองนั่นแหละ อันเนี้ยไม่ต้องทำเป็นเบ้านะคะ ทำเป็นแบบว่ายาวๆอะค่ะ เป็นสีแบบเป็นสระอิอย่างเดียวอะแล้วก็เน้นให้หางตาตกๆนิดนึง ใช้แป้งฟูๆนะคะ เราจะไม่เน้นความคัด เราจะเน้นความแบบสระอิ เสร็จแล้วก็เกลี่ยนิดนึง อันนี้แต่งเป็นนัมจูรีนะคะ ไม่ได้แต่งหน้าเป็นหัวหน้าพยาบาล เห็นแล้วคุณพี่ค่ะคุณพี่แต่งหน้าเป็นหัวหน้าพยาบาลหรือเปล่าคะพี่ ไม่ค่ะคุณน้องนัมจูรีนะจ๊ะ แต่คุณพี่แต่งเป็นโกมุนยอง คนก็จะมาทักว่าคุณพี่ทำไมไม่แต่งเป็นนัมจูรีพอแต่งเป็นนัมจูรีทักเองทำไมไม่แต่งเป็นหัวหน้าพยาบาล นี่ฉันเล่นตัวเองเอาไว้ก่อนเลยนะ <laughs> แปรงนะคะ Angle Brush หัวแบนๆกับ bronzer สีเดิมของเรา เน้นไปที่โคนขนตาด้านล่าง ต้องใช้ Naked Cherry นะจ๊ะ สีแบงๆที่มันไม่ค่อยเหลืออยู่แล้ว <laughs> สีแบงๆกับแปรง หัวแบนๆลงไป เป็นสระอิเหมือนเดิม สี Turn on สี Turn on สีแบบ ค่อนไปทางขาวแหละ แป้งจาก Hourglass เน้นผิวอีกแล้ว วันนี้ใช้แปรงนะจ๊ะ ค่อยๆแทบไป โคตัวเดิมนะคะกับแปรง contour ของทุกคน ฝนไปค่ะ นัมจูรีเขาหน้าตาเขาน่ารักนะอยู่ชอบอ้อมใช้คลินิกนะคะสี Ginger Number 01นะคะ เบาๆเหมือนเดิมเคาะยิ้ม แค่นั้นเพราะว่าแก้มนัมจูรีนี่คืออะไรคะแทบไม่มีค่ะ ดัดขนตาปัดขนตานะคะอันนี้ จาก Maybelline แล้วก็ liner สีดำ จากเจ้านาง ลงมือเลยค่ะ ทุกคนพี่อ้อมคิดว่าแก้มพี่อ้อมมันเข้มจนเกินไปพี่อ้อมก็เลยจะใช้แป้งจากลินนะคะตัวนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นสีพี่อ้อมใช้เป็นสีเบอร์2นะคะใครสีผิวโทนเหลืองลองไปดูนะแป้งลินสีเขาแบบโทนเหลืองสวยมากนะคะ พี่อ้อมก็จะแบบเซ็ต ช่วงตรงนี้ ช่วงกรอบๆหน้าค่ะติจากเจ้านางนะคะใครมีสีน้ำตาลอมส้มที่มีอยู่แล้วใช้ได้เลยนะคะ พี่อ้อมจะลงสีน้ำตาลที่เหมือนปากไปก่อน เสร็จแล้วใช้มือเกลี่ย น้ำตาลที่อมส้มขึ้นมา ทาลงไปบริเวณริมฝีปากด้านในนะคะ น้องจูรีมาแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็เป็นรูปต้นแบบที่พี่อ้อมนำมาแต่งนะคะก็จะเป็นแบบเวอร์ชั่นผมหน้าม้ายาวสักเล็กน้อยเพราะว่าผมหน้าม้าพี่อ้อมเริ่มยาวแล้วนะคะก็เซตทำผมแบบคล้องหูไปนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะไม่ได้เหมือนแบบเป๊ะ 100% นะคะแต่ลุคการแต่งหน้าลุคเนี้ยมันสามารถแบบว่าแต่งได้ทุกวันแล้วง่ายๆใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสวยแบบว่า สะอาดสะอาด clean clean นะคะ เหมือนคุณพยาบาลนัมจูรีเรียบร้อยแล้ว หวังว่าจะชอบกันนะคะ ครั้งต่อไปจะเป็นการรีวิวหรือว่าแต่งหน้าอะไรรอด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน bye.